สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมชื่อหน่อยท่านกองครับเมื่อนี้ผมตื่นเช้ามา มาเห็นพ่อโหนกเพิ่น กำลัง เอ่อว่าสิสนเข้าค่อยหน่อยซั่นคันตอนนี้ก็บ่เห็นมาโดนแล้วครับเด้อ นี่ โอ้เอาเอาอันนี้ ที่แรกบักเข้าไปข้างในจังซี่บ่พ่อโหนก
ทุบ ทุบ
มัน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 สวยบักเข้าไปจังซี่บ่
บ่ทุบ
หรือทุบซื่อๆอืมคนคนคนละสูตรเคยเห็นมาคนละสูตรแต่ว่าซั่น
ทุบให้มันบาน จูดไฟเลย
อันนี้ก็เอา เสียกร่นไฟนะครับเนาะสุบเข้าไปข้างใน แล้วก็สิไปสนเฮ็ดเข้าค่อยหน่อยครับ ขั้นบ่สนเข้า ก็จูงบ่ได้เนาะพ่อโหนกเนาะ
บ่แล้ว
มันแข็งคันสิดึงตะข้อมันก็บ่ฟัง
มันใหญ่พอมีเข้าแล้ว
อืม
ต้องสนเข้าไปไปสน
พื้นที่แถวนี้เขาเจ้าก็ ยังเลี้ยงควายคือเก่าครับพี่น้อง แถวบ้านผมบางกลุ่มเขาเจ้าก็ยังเลี้ยงควายคือเก่าครับ อ่ะมื้อนี้ นำก้น พ่อโหนกไปครับ <laughs> น่ะ จะมันอยากกัน มาหาเนาะอือ
นี่เราบอก รุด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 
ก็ดึงยากครับดึงสองคนก็ยังบ่อยู่ครับ นี่แหละครับเขาจัง
โอ้ย ได้บ่แล้ว
ได้สนเข้า คนคือกันนี่ครับตอนน้อยๆนี่ก็ ขั้นห้องมีตั้งแต่ด่าแต่ห้องคักหลายมันก็ ดังแข็ง เออ แค่ลูกเต้าบ่บอกบ่สอนก็ดังแข็งอืมมันต้องมี แนวลาบแนวกำลาบเนี่ยนะ บ่ซั่นก็ควบคุมบ่อยู่ บ่แม่นง่ายๆครับพี่น้อง ส่วน ควายมันก็ ใหญ่เติบแล้วครับ
เออของเขา ของเขานี้ ครับของข้าขามันเนี่ยนะ
ระวังมือเด้อพ่อหนูมันสิเน็ก ระวังมือเน็กมือใส่ไม้
สนเข้าเสียดาย
ว่าแล้วเดี๋ยวเอาไปพาดเสานี่ พาดเสานี่ดึงดึงลงไปนี่ ดึงผ้าลงไปนี่ดึงผ้าลงไปนี่ นี่บ่ เอามือหูดไปอีกสั้นหนึ่ง หูดไป ดึงไว้ เอามือมึงจับเชือกเชือกนี้ไว้เออสั้นมึงก็ดึงส่วนเอาไว้เออ
เออดึงเขาเลย ยังยาวอยู่
เดี๋ยวดิเอาไปข้างนอก
เอามึงตามไปเดี๋ยวดึงขวานมา
คือแล้ว
พอยังเลย
มาขึ้นไป
ไอ้ชิวคือเจ้า
อืมลุกจ่อย
ไหวอยู่กันรู้เลย
ลอกของเขามัน เชือก
โอ้ส่วนเขาซื้อดอกมันไม่ได้เก็บก็ได้ดอก
อืมท่าน
ยักษ์ใส่เขา ยักษ์ใส่เขาอยู่
รอจะดิดโอ้ยเนาะ ดึงเขาแค่นั้น ดึงกลับมาเอาเชือกตัวนี้น่ายักไปนั่น ไว้เหมือนกันนะ ดึงดึงไว้ให้กูได้เด้อ ตามดินพวดเดียวนี่
แทงเขาซื้อดอกมันเก็บมันเก็บ เออ เอา เอาสิงหาจ้ะ
มันบนนอนมันนอนใคร
เอาไป โอ้
มึงกี่เสียงหลายเสียงมึงเก็บดิเฮ้บักโบ้
แข็งแข็งจะดิ้นจะดิ้น สอดแล้วสอดแล้วสอดแล้ว
เออ
สอดแล้วสอดแล้วโอ้หาไปเฮ้ย ไฟมึงแห้งมาทกกันนะ ทกเลย เออ แล้ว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 มึง
ไอ้วิว
ดีมาฆ่าใส่บักวินอีกวัน
เงี้ยเลย
เสียกเส้นอะไรกูเฮ็ดไว้อยู่ดีมันน่ะ เส้นท้ายตัวข้อมัน
โอ้ยเงี้ยเลย
บ่บ่ใส่ก็ได้ดอกว่า ใหญ่ไว้เอาเลือดบ่ใส่เงี้ยดอก มันคุณยังเฮ็ดใส่เอา
ใส่ใส่กันนี่ละอันจะพอได้เฮ็ดอีก นี่เดี๋ยวเส้นนี้ก็ได้
เส้นนี้เส้นรถ
นี่แหละครับพี่น้องบ่ได้เห็นกันง่ายๆครับ ถ้าผู้บ่เคยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอะไรแห้งแล้วเลย นี่แหละครับเขาเจ้าเฮ็ดมานับพันปีครับสนเข้างัวควาย เอามาใส่งานเนาะสมัยตะกี้ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยได้ไถนาดอก
คือมือนี่มันใส่คน
อืม
เป็นคนใส่กรรมมัน
เดี๋ยวคนหาสู่มันกิน
อย่าไปคิดว่ามันสิได้เฮ็ดอย่าง
นี่แหละครับ
ดอกมันใหญ่บัน
อืมพอสนเข้าแล้วก็สิ ก็สิมีท่าที่อาการ
ซึมเศร้าเนี่ยกินเนี่ย
สงบเสงี่ยมขึ้นแน่หน่อย
จะมีคนกับปวดแขวไรมือ
<laughs> ย่ำไปจับไปบายก็ดึงไปใช้ก็ไปง่ายๆเลยครับ เขานี่แหละเขาก็เลยเอามาเปรียบเทียบใส่กับคน คนโง่ๆเนาะให้ ผู้อื่นมาสน สนเข้าได้ง่ายๆนะสนสะพายจูงเขาจูงไปใช้ ก็ไปจังซี่นะก็เปรียบส่วนมาก
คือยังไข่นี่แหละก็อายุสามสิบกว่าปีที่ที่ทิพย์แล้วว่าให้ถือสนอยู่เนี่ย
เขาไปเปรียบใส่ควาย อืม กับเอาไปเปรียบใส่ อ่า ผัวเมียเนาะอืม สวมเขาเพิ่นว่า ผู้ใดถือนอกใจก็ว่าถือเมียถือผัวสวมเขาให้เออเปรียบเทียบใส่งัวใส่ควายเนาะครับเนาะเพราะว่า
เอาแล้วกันเอาเอาว่าคือใครเนี่ยมันหาย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอ ขอลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อครับสวัสดีครับ